Insight Podcast เจาะลึกข่าวสาร สาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ Insight Podcast ไม่ไว้หน้า ศิธาบี้รัฐบาลประยุทธ์ พูดความจริงปมเหมืองอัครา หลังหุ้น คิงส์เกต พุ่งเกินแสนล้าน นาวาตรีศิธา ทันทีเรียกร้องรัฐบาลเปิดเผยข้อมูลเหมืองทองอัคราให้ประชาชนรู้ หลังพบหุ้นบริษัท คิงส์เกต พุ่งอย่างมีนัยยะ คาดมูลค่าตลาดเกินแสนล้านแล้ว นาวาตรีศิธา ทิวารี ประธานคณะกรรมการอำนวยการและพัฒนา พรรคไทยสร้างไทย พร้อมด้วยนายทันที สุขโชติรัตน์ ผู้อำนวยการศูนย์ดิจิทัลเพื่อสร้างพลังของประชาชน พรรคไทยสร้างไทย ร่วมกันแถลงข่าว ชวนติดตามกรณีข้อพิพาท เรื่องเหมืองทองอัครา ว่าพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี จะดำเนินการอย่างไร จะทำให้ประเทศชาติ ประชาชนเกิดความเสียหายหรือไม่ ซึ่งพรรคไทยสร้างไทยมีข้อสังเกตว่าเหตุใดบริษัทคิงเกตจึงยอมเลื่อนการวินิจฉัยของอนุญาโตตุลาการ โดยไม่สนใจค่าโง่จากการยกเลิกเหมืองทองที่คาดว่าจะได้รับมากกว่า สามหมื่น ล้าน แสดงว่าการได้สิทธิ์ทำเหมืองทองต่อไป โดยเฉพาะการได้พื้นที่และอายุสัมปทานเพิ่มขึ้นนั้น มีค่าเกินกว่า สามหมื่น ล้านหรือไม่จากการติดตามยังพบอีกว่าเมื่อเดือนที่ผ่านมาหุ้นของบริษัท Kingsgate เค ซี เอ็น ที่เทรดอยู่ในตลาด เอ เอส เอ็กซ์ มีราคาปรับตัวขึ้นกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยถ้านับตั้งแต่มีข่าวว่ารัฐบาลไทยจะอนุมัติให้บริษัท Kingsgate กลับมาทำเหมืองทองในประเทศไทยต่อได้ หุ้นของบริษัทนี้ได้ปรับตัวสูงขึ้นมากกว่า สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว โดยในปัจจุบัน Market Cap น่าจะทะลุ หนึ่งแสนล้านบาทในขณะที่ประเทศไทยจะได้รับตอบแทนจากค่าภาคหลวงแร่ประมาณ สี่หมื่น กว่าล้านบาท หรือคิดเป็นเพียง ศูนย์จุดสี่ ถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าบริษัทที่เพิ่มขึ้นมา ณ ปัจจุบัน ดังนั้นพรรคไทยสร้างไทยจึงขอเรียกร้องให้รัฐบาลเปิดเผยข้อมูลทั้งหมดต่อคนไทย ทั้งในเรื่องความปลอดภัยของชุมชนโดยรอบเหมือง พื้นที่อุทยานหรือป่าสงวน รวมถึงสภาพแวดล้อมที่จะถูกทำลาย รวมถึงผลประโยชน์ที่บริษัทจะได้รับมูลค่าเท่าใด โดยปัจจุบันการสำรวจทางธรณีวิทยาพัฒนาไปไกลมาก สามารถสำรวจทรัพยากรใต้ดินว่ามีจำนวนมากน้อยเพียงใด โดยใช้งบประมาณในการสำรวจที่ต่ำมากเหตุใดบริษัทข้ามชาติจึงรู้ว่ามีทรัพยากรอยู่ใต้พื้นแผ่นดินไทยจำนวนมหาศาล ซึ่งส่งผลให้ราคาหุ้นของบริษัทดีดตัวสูงขึ้นหลายร้อยเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่รัฐบาลไทยไม่มีข้อมูลใดๆนำมาเปิดเผยให้ประชาชนได้รับทราบเลย ในส่วนการยกเลิกสัมปทานเหมืองนั้น พลเอกประยุทธ์ในฐานะหัวหน้าคสช.ได้สั่งยกเลิกด้วยตัวเอง อีกทั้งศาลยังเคยชี้ขาดว่าตำแหน่งหัวหน้าคสช.ไม่ถือเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ ดังนั้นเมื่อมีการฟ้องร้องเกิดขึ้น จึงไม่ควรเอาความผิดพลาด ซึ่งถือเป็นค่าโง่ส่วนตัวของตัวเอง มาหักลบกลบหนี้ทรัพยากรของประเทศ โดยเอื้อประโยชน์มหาศาลให้กับคู่กรณี แบบนี้ไม่เป็นธรรมต่อพี่น้องประชาชน ซึ่งถือเป็นเจ้าของสมบัติชาติ นาวาตรีศิธากล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ